เป็นที่ สำคัญ ที่เก็บสรีระ พระกัสสปะ จากที่ท่านได้ ปรินิพพาน ก่อนที่จะนิพพานท่านก็ได้ อธิษฐานให้ภูเขาสามลูก วิ่งมาชนกันเพื่อจะเก็บสรีระของท่านไว้ ตามพระไตรปิฎกว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ก็เป็น สถานที่สำคัญที่เราควรที่จะ รู้เห็นและก็เข้าใจ ใน ธรรม บนเขากะลุป่าเป็น ช่องเขาที่ วิ่งมาชนกันตาม ปิฎกว่าไว้อย่างนั้น จะเก็บสรีระของท่าน ตรงนี้ก็ถือว่า นั่งสมาธิดีมากครับ ถ้าไม่มีคนกวนหรือว่าไม่มีเสียงอะไรก็จะ สุดยอดเหมือนกัน ก็เป็นผู้ที่ ประธานในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง หลังจากที่พระเจ้าปรินิพพานแล้ว 3 เดือน ได้มา นิพพาน ที่ แห่งนี้ครับ ก็จะเผาตอนนู้นนะครับตอนที่ พระศรีอริยเมตไตรได้ตรัสรู้ แล้วก็จะเผาที่ฝ่ามือ ประหัตถ์ของพระ ศรีอริยเมตไตร พระท่านก่อนเคยเป็น พระราชาที่สั่งให้ ควรช้าง ให้ช้างอุ้มช้างก็คือพระมหากัสสปะ อุ้มเหล็กแดง ตาย กรรมตัวนั้นนะครับที่จะทำให้ พระศรีอริยเมตไตรตรัสรู้ต้องเอา พระหัตถ์หรือว่าเอาสรีระไป เผาที่ฝ่าพระหัตถ์ ของพระศรีอริยเมตไตร เป็นช่องเขา ก็แปลกดีนะตามพระไตรปิฎกว่าไว้ เป็น ช่องเขาครับ ที่ อัศจรรย์เหมือนกันครับ ไม่มีใครมาขุดมาทำ